ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโคมหินเกลือนะครับของทางร้านขนาด สองจุดเจ็ด กิโลกรัมเนี่ยทางร้านเราเนี่ยจะขายตั้งแต่ สองจุดหก ถึง สาม กิโลกรัมอยู่ในราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีอะไรให้ไปบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ หินเกลือนะครับก้อนหนึ่งขนาด สองจุดเจ็ด ถึง สาม กิโลกรัมจะคละกันไปนะครับ รูปทรงธรรมชาติ ส่วนด้านล่างเนี่ยทางร้านเราเนี่ยจะเป็นฐานไม้นะครับ ยึดกับตัวโคมหินให้นะครับ แข็งแรงนะครับ อันนี้ฐานไม้นะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟให้อย่างนี้ นี่แถมไปด้วยนะครับ เป็นชุดของมัน นี่เลยครับผมเป็นชุด อันนี้ถ่ายแบบจริงๆเรียวๆเลยนะครับผมคือว่าไม่ต้องมีการแต่งภาพอะไรทั้งนั้น ให้ดูสินค้าจริงกันสดๆเลยนะครับ ว่าเราของจริง ตัวอันนี้เป็นสวิตช์ของโคมไฟนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ นี่เพิ่มแสง อันนี้คือระดับต่ำสุดนะครับ อันนี้ตอนประมาณสี่โมงเย็นนะ ผมถ่ายอยู่เนี่ย ก็เร่งสุดไปเลย นี่ เป็นไงครับ สว่างไหม อันนี้สี่โมงเย็นนะ อ่า ไว้ตรงโต๊ะทำงาน หัวนอนในห้องนอนเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ช่วยในเรื่องของไมเกรน พวกกรองฝุ่นโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะดีเท่าเครื่องกรองก็อย่างนั้นบอก มันไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ก็คือว่ามันช่วยในระดับหนึ่ง กรองฝุ่นแบบธรรมชาติครับ หินเกลือหิมาลายัน ก็คุณสมบัติเขานี่เยอะมาก ผมก็จำไม่หมดนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลย ต้องไปอ่านกันดู มีเยอะมาก ช่วยหลักๆในเรื่องไมเกรน ทางเดินหายใจ พวกคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยครับ นอนหลับยากเนี่ย เอาเนี้ยไปไว้ข้างหัวนอนหรือตรงโต๊ะทำงานเนี่ย จะช่วยผ่อนคลายครับ หลักๆก็ผ่อนคลายเนาะ แล้วของเราก็จะมีสปาเท้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมในคลิปหน้านะครับผม จะมีพร้อมฐานให้เลยนะครับ โอเคครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ